เสือรถถังฝั่งธนไมเคิลวิทมันทหารเยอรมันฝีมือเทพจากหน่วยวัฟเฟิล SS ไมเคิลวิทมันก็ถือเป็นที่รู้จักกันในนามเสือรถถังของเยอรมันนะครับซึ่งเขาได้สร้างวีรกรรมมาโด่งดังด้วยการโจมตีรถถังข้าศึกจนพินาศย่อยยับและทำลายรถถังไปได้มากกว่าครึ่งโหลด้วยรถถังอันเลื่องชื่อและภาคภูมิใจของเยอรมันอย่างไทเกอร์วันครับ ด้วยความเก่งกาจของไมเคิลวิทมันขนาดนี้นะครับมันจึงไม่แปลกนะครับที่เขาจะกลายมาเป็นฮีโร่จากฝั่งเยอรมันออกข่าวภาคค่ำทุกๆวันครับที่ทำให้คนเยอรมันปลาบปลื้มที่สามารถปลุกขวัญกำลังใจทหารเยอรมันได้เป็นอย่างดี ชีวิตในวัยเด็กของวิทมันนั้นก็ไม่เป็นที่แน่ชัดสักเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งวิทมันเข้าร่วมกองทัพเยอรมันในปี 1934 เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในค่ายตลอดเวลานะครับฝึกฝนกลยุทธ์ทางการทหารต่างๆนานาวิทมันค่อนข้างทำได้ดีกว่าทหารคนอื่นๆนะครับเรียกได้ว่าฉายแววมาตั้งแต่ตอนนั้น ต่อมาในปี 1936 นะครับหลังจากที่พรรคนาซีเข้ามามีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเยอรมันวิทมันก็ได้ถูกเสนอชื่อให้เข้าร่วมหน่วยชุสตาเฟลนะครับหรือกองกำลังที่อยู่ภายใต้การนำทีมของไอ้หนวดและต่อมาฮิตเลอร์ก็ได้เริ่มเดือดขึ้นมานะครับก่อนจะร่วมมือกับสหภาพโซเวียตบุกเข้าตบประเทศโปแลนด์ในปี 1939 ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปโดยปริยายครับ สำหรับวิทมันแล้วในขณะนั้นนะครับหมดเวลาสำหรับการเดินสวนสนามตัดหญ้าล้างส้วมมันถึงเวลาที่จะต้องโชว์ให้เด็กมันดูนะครับและความสามารถพิเศษของวิทมันในตอนนั้นก็คือขับขี่ยานพาหนะครับได้โคตรเก่งเลย ในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่2นะครับวิทมันได้รับมอบหมายให้เข้าประจำหน่วยยานพาหนะลาดตระเวนถึงแม้ว่าในช่วงต้นสงครามเยอรมันนะครับจะได้เปรียบเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นไอ้หนวดของเราก็ยังไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากไอ้หนวดต้องการจะตบโซเวียตมาซะเองและในปี 1941 นะครับเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตัดสินใจส่งกองกำลังทหารบุกเข้าหน่วยโซเวียตเพื่อลักนะครับถือเป็นการฉีกสนธิสัญญาไม่ลุกลานซึ่งกันและกันโดยมีปฏิบัติการชื่อว่าบาบารอสซามีทหารเยอรมันมากกว่า 3 ล้านคนนะครับพร้อมกับรถถังอีก 3,000 คันแน่นอนครับว่าการที่จะให้สหภาพโซเวียตนิ่งเฉยก็เป็นไปไม่ได้ทางสหภาพโซเวียตก็ไม่ไว้ใจเยอรมันเหมือนกันครับจึงได้เตรียมการเอาไว้ก่อนแล้วการกับดักที่หมอบอยู่ทำงานในตอนนั้นสหภาพโซเวียตมีทหารมากกว่า 2.9 ล้านคนนะครับรถถังอีก 20,000 คันที่มาพร้อมกับความได้เปรียบทางด้านจำนวนรถถังหุ้มเกราะของสหภาพโซเวียตครับดังนั้นการรุกรานโซเวียตจึงไม่เป็นไปตามแผนที่เยอรมันวางเอาไว้กองทัพเยอรมันใช้เวลานานกว่า 3 สัปดาห์นะครับกว่าจะคลืบคลานเข้าเมืองหลวงอย่างเคียฟทางฝั่งวิทมันในขณะนั้นก็ได้กลายมาเป็นแนวหน้าไปโดยปริยายนะครับมีหน้าที่ออกลาดตระเวนในช่วงนั้นก็มีการปะทะกับฝ่ายโซเวียตตลอดเวลานะครับและปัญหาใหญ่ที่สุดของฝ่ายเยอรมันในตอนนั้นก็คือรถถัง T-34 ด้วยความแข็งแกร่งจากเกราะกันกระสุนด้านหน้าและด้านข้างอาวุธทันสมัยของเยอรมันที่ไม่สามารถระคายผิวมันได้เลยครับนอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับปืนทำลายล้างขนาด 76.2 มิลลิเมตรซึ่งมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอรมันหลายขุมด้วยซ้ำครับต่อมาวิทมันก็ได้รับมอบหมายให้ออกลาดตระเวนโดยใช้รถถังสตู G3 นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับวิทมันซุ่มอยู่บนเขานะครับก็พบรถถัง T-34 ของโซเวียตกำลังแห่ขบวนมาที่เขาพอดีนะครับพร้อมกับรถถังอีก 18 คันวิทมันก็ได้ตัดสินใจทันทีครับเปิดดักหนีแบบลูกผู้ชายครับจะไปรอเฮียอะไรล่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะถอยออกมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ออกไปจากพื้นที่ซุ่มยิงเลยซะทีเดียวในขณะที่เขากำลังออกลาดตระเวนมาจากเนินเขานะครับกำลังถอยลงมาวิทมันก็ได้ปฏิเสธคำสั่งล่าถอยนะครับเขาพยายามท้าทายรถถังโซเวียตเพียงลำพังวิทมันลงมาจากเนินเขาได้นิดหน่อยนะครับพร้อมกับเล็งปืนใหญ่ไปที่ T-34 ซึ่งเรียกได้ว่าปักหลักสู้กับสหภาพโซเวียตอยู่ตรงนั้นแหละครับรถถังสตูจีที่วิทมันขับอยู่นั้นครับมีอาวุธปืนขนาด 75 มิลลิเมตรหรือ Single Assault Gun นะครับทันทีที่วิทมันเห็นรถถังของโซเวียตนะครับวิทมันไม่รอช้ายิงปืนใหญ่ใส่รถถัง T-34 ทันทีคันแรกที่ถูกยิงไปนั้นครับโดนไปที่พลขับและคันที่2กำลังตามขึ้นมานะครับแต่มันก็ช้าเกินไปวิทมัน reload ลูกปืนเสร็จแล้วก็ยิงไปที่คันที่2นะครับเรียบร้อยโรงเรียนโซเวียตทันที ในตอนนี้วิทมันสอยรถถังสุดแกร่งของโซเวียตไปได้ถึง2คันนะครับแต่ในตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องถอยออกไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้โซเวียตกำลังล้อมเนินเขานะครับก่อนที่วิทมันจะใช้จังหวะนี้นะครับตีเนียนเข้าไปที่พุ่มไม้ข้างทางนะครับทำการ reload ไม้ส่วนฝั่งโซเวียตก็ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับรีบขับรถถังตามวิทมันตามไปติดๆซึ่งทหารโซเวียตไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังขับตามรถถังสตู G3 นะครับที่มีขนาดเตี้ยกว่า T34 ก็นั่นแหละครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในตอนนี้รถถังโซเวียตกำลังตามหาอยู่ในพุ่มไม้นะครับแต่ไม่ทันไรก็วิ่งผ่านเป้าของวิทมันวิทมันไม่รอช้านะครับยิงอัดไปทันทีเมื่อ T34 เกิดระเบิดในป่านะครับก่อนที่เขาจะแจกลูกปืนออกจากพุ่มไม้ไปโดน T34 อีกคันซึ่งทางฝั่งโซเวียตเริ่มหัวเสียนะครับพยายามไล่ล่าวิทมันอย่างบ้าคลั่งแต่ยิงเท่าไหร่ก็ยังไม่โผล่ออกมาสักทีนะครับในตอนนี้รถถังโซเวียตโดนวิทมันเก็บไปแล้ว4นะครับในภายหลังนั้นรถถังที่แสนภาคภูมิใจของสหภาพโซเวียตถูกรถถังสตูจีของเยอรมันเก็บไปแล้วทั้งสิ้น6คันครับในระยะเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นส่วนรถถังโซเวียตที่เหลืออยู่ก็ยกเลิกการไล่ล่าไปครับ วิทมันและลูกทีมของเขาสามารถยับยั้งขบวนรถถังโซเวียตได้สำเร็จนะครับด้วยความบ้าระห่ำแบบนี้เองครับวิทมันกับลูกทีมได้รับเหรียญ Iron Cross Second Class ภายหลังจากนี้เองเขาก็ได้ถูกหัวหน้าหน่วยนะครับส่งตัวกลับไปอย่างเยอรมันเพื่อรับการฝึกพิเศษอย่างเต็มตัว เส้นทางรถถังฝั่งธนของวิทมันก็ได้เริ่มต้นหลังจากนี้เองครับ ในปี 1942 นะครับวิทมันได้รับการฝึกที่โรงเรียนวัฟเฟิล SS พอจบการศึกษาวิทมันก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นร้อยโทและยังมีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับการใช้รถถังรุ่นใหม่ๆที่เยอรมันผลิตออกมานะครับอย่างเช่นรถถังไทเกอร์เพื่อเป็นการประจันหน้ากันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อกับรถถัง T34 ดังนั้นรถถังไทเกอร์จึงถูกผลิตขึ้นมาเพื่อต่อกรโดยเฉพาะครับเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบมาเพื่อเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ โดยเกราะด้านหน้าของมันมีความหนาอยู่ที่ 100 มิลลิเมตรนะครับและปืนใหญ่ขนาด 88 มิลลิเมตรสามารถยิงได้ไกลกว่า 2 กิโลเมตรด้วยซ้ำ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1943 นะครับหลังจากที่รถถังไทเกอร์ได้ประกอบเสร็จสมบูรณ์พร้อมแจกวิทมันก็ได้เข้าประจำการที่แนวหน้าของโซเวียตนะครับแต่ในคราวนี้วิทมันมาพร้อมกับรถถังไทเกอร์ทหารเยอรมันพยายามที่จะเปิดเกมรุกนะครับเพื่อทำลายป้อมปราการที่เมืองเคิร์สแถบพรมแดนประเทศรัสเซียในปัจจุบันนี้นี่แหละครับและเพื่อสวนกลับฝั่งโซเวียตให้จำฝังใจนะครับไอ้หนวดเยอรมันได้เปิดปฏิบัติการ Operation Citadel โดยเป็นการโจมตีจากทางใต้และทางเหนือของเมืองเคิร์สพร้อมๆกันนะครับและหัวหอกในการบุกตบครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับวิทมันอีกแล้วในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นผู้บัญชาการรถถังไทเกอร์จำนวน 5 คัน ในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1943 นะครับรถถังไทเกอร์ออกปฏิบัติการโดยฝั่งตรงข้ามจัดแนวตั้งรับด้วยการใช้รถถัง T-34 พวกเขาใช้คันดินเป็นโล่กำบังนะครับเหลือให้เห็นเพียงแค่ปลายกระบอกปืนก่อนจะพากันระดมยิงใส่รถถังไทเกอร์ของเยอรมันนะครับโดยฝ่ายโซเวียตไม่รู้เลยว่าในตอนนี้รถถังของเยอรมันถูกอัปเกรดมาเป็น all new ป้ายแดงแล้วนะเว้ยรถถังไทเกอร์เพิ่งถูกประจำการใหม่ๆเป็นที่เรียบร้อย รถถัง T-34 โดนลูกปืนขนาด 88 มิลลิเมตรเจาะเกราะไปถึงกับร้อง อีกทั้งรถถังไทเกอร์สามารถยิงได้ไกลกว่า 2 กิโลเมตรมีเกราะหนาอีกด้วยนะครับทำให้ลูกปืนของ T-34 ยิงแทบไม่เข้าเลยเกราะด้านหน้าของไทเกอร์นะครับมีความหนาอยู่ที่ 100 มิลนะครับอย่างที่คุณรู้กันนั่นแหละครับจุดอ่อนอยู่ด้านหลังงานนี้วิทมันและลูกทีมสามารถฝ่าแนวป้องกันของโซเวียตได้อย่างง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าฝ่ายเยอรมันจะมีรถถังน้อยกว่าโซเวียตก็ตามทีมของวิทมันยิงถล่ม T-34 แตกไปได้ 8 คันนะครับและยังทำลายปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานไปถึง 12 กระบอกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นครับสมรภูมินี้วิทมันก็ประสบความสำเร็จต่อมาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับกองทัพเยอรมันได้พากันบุกเข้าถึงแนวป้องกันสุดท้ายก่อนที่จะถึงเมืองเคิร์สทางโซเวียตก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับก็ได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้และถ้าเยอรมันสามารถฝ่าแนวป้องกันนี้ไปได้ก็แสดงว่าประตูหน้าบ้านโซเวียตก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับโซเวียตได้ส่งรถถังมากกว่า 500 คันเข้าตอบโต้วิทมันนะครับวิทมันก็เตรียมพร้อมตั้งรับที่เมืองโพโลลอปกาอ่านไม่รู้เหมือนกันวิทมันได้เลือกใช้พื้นที่เป็นแนวสูงนะครับในขณะนั้นเขาเห็นรถถังโซเวียต100 คันกำลังมุ่งหน้ามาทางเขาพอดีนะครับรถถังไทเกอร์พยายามเข้าใกล้รถถัง T-34 ให้ได้มากที่สุดแต่กว่าที่ T-34 จะเข้าถึงตัวนะครับวิทมันกับลูกทีมก็เปิดก่อนได้เปรียบถ้ารถถัง T-34 เข้าใกล้แล้วดูเหมือนว่ารถถังไทเกอร์จะดูเสียเปรียบนะครับถึงแม้ว่าไทเกอร์จะสามารถยิงได้ไกลกว่า 2 กิโลแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าเข้าใกล้กว่านี้คงไม่ดีแน่ฝ่ายเยอรมันพยายามโจมตีอย่างบ้าคลั่งนะครับแต่ T-34 ของโซเวียตพยายามด่าหน้าเข้ามาอาศัยจำนวนเข้าช่วยแต่ก็ระเบิดไปแล้วหลายคันนะครับ วิทมันกับลูกทีมได้โชว์กลยุทธ์พิเศษด้วยการเดินเครื่องยนต์รถถังไทเกอร์นะครับไล่ยิงถล่มและการกระทำแบบนี้ในยุคสมัยก่อนก็เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับนอกจากจะถูกฝึกมาเป็นอย่างดีวิทมันต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับถึงแม้ว่าฝ่ายตนเองจะดูเสียเปรียบรถถัง T-34 ไม่สามารถเล็งยิงแบบจังๆได้นะครับเพราะว่ารถถังไทเกอร์เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาในศึกครั้งนี้ถูกยกย่องว่าเป็นสมรภูมิเดือดของการต่อสู้รถถังเลยทีเดียวเชียวสมรภูมินี้ฝ่ายเยอรมันสามารถทำลายรถถังข้าศึกไปได้ถึง151คันครับโคตรโหด ฝ่ายโซเวียตสูญเสียกองทัพรถถังไปเป็นจำนวนมากจนน่าใจหายนะครับแต่พวกเขาก็สามารถที่จะโต้กลับการลุกรานของเยอรมันไปได้และสามารถดันรถถังของเยอรมันกลับไปอย่างยูเครนนะครับกองกำลังเยอรมันทางเหนือพ่ายแพ้ให้กับรัสเซียนะครับจนต้องถอยออกไปเหลือเพียงแต่วิทมันทางใต้เท่านั้นซึ่งพวกเขาขาดกองกำลังสนับสนุนและต้องหาชีวิตรอดกลับไปให้ได้วิทมันต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นอย่างมากนะครับด้วยการสู้ไปถอยไปเพื่อกลับไปตั้งรับใหม่จนกระทั่งวันที่ 6 ธันวาคมปี 1943 นะครับวิทมันได้กลายมาเป็นผู้นำกองพัน101ยานเกราะพวกเขาได้รับภารกิจทำลายขบวนลำเลียงของฝ่ายโซเวียตนะครับที่เมืองบลูโซโลงานนี้ไม่มีคำว่าหมู่นะครับเพราะว่าฝั่งโซเวียตมีปืนใหญ่ต่อต้านรถถังซ่อนตามป่าและปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตรนะครับที่สามารถยิงได้ไกลมากกว่า 1 กิโลจอกอรถถังไทเกอร์ได้อย่างสบายๆนะครับดังนั้นรถถังไทเกอร์จะบุกไปตรงๆคงไม่ดีแน่นอนวิทมันจำเป็นต้องเปิดตำแหน่งปืนต่อต้านรถถังซะก่อนนะครับโดยการใช้ตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นตัวล่อเขาได้ขับไปที่เนินเขาอีกแล้วนะครับไม่นานหลังจากนั้นปืนใหญ่ต่อต้านรถถังก็ระดมยิงใส่เขาวิทมันต้องการจะเห็นจุดซุ่มยิงหลังจากนั้นก็ขี่กลับมารวมกลุ่มใหม่นะครับก่อนจะพารถถังไทเกอร์ปิดล้อมตามป้อมปืนต่างๆตามจุดเทคนิคนี้ได้ผลเป็นอย่างมากนะครับวิทมันหน่วยยานเกราะสามารถไล่ถล่มปืนใหญ่ต่อต้านรถถังได้หมดหลังจบงานแล้วรถถังไทเกอร์เขามีรอยลูกปืนใหญ่กว่า 28 จุดและต้องขอยอมรับเลยนะครับว่ารถถัง All New Tiger โคตรทนครับจากนี้เองขบวนลำเลียงและรถถังโซเวียตก็โดนตีแตกยับยับเลยวิทมันลุยเดี่ยวเข้าไปถล่มเหมือนหมาป่าที่กำลังไล่ต้อนฝูงแกะนะครับรถถังไทเกอร์เพียงคันเดียวสามารถไล่ขยี้ได้อย่างสบายๆไม่กี่สัปดาห์ต่อมานะครับวิทมันก็สามารถเข้าจัดการกับรถถังฝ่ายข้าศึกไปได้ 61 คันรวมๆแล้ววิทมันสามารถยิงรถถังโซเวียตไปได้ถึง 117 คันครับเหมือนกับว่าเขาหลุดออกมาจากเกม World of Tanks เลยมันต้องเข้าแล้วแหละ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 16 มกราคมปี 1944 นะครับวิทมันได้รับเหรียญอัศวินกางเขนดำ Knight's Cross ซึ่งเป็นเหรียญเกียรติยศระดับสูงของเยอรมันนะครับวิทมันได้รับคำชื่นชมต่างๆจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์โดยตรงต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 1944 นะครับฝ่ายสัมพันธมิตรเดินทางมาถึงที่หาดนอร์มังดีก่อนที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะสั่งให้หน่วยยานเกราะนะครับออกไปขับรถไล่ล่าฝ่ายสัมพันธมิตรให้ลงทะเลกลับไปในงานนี้วิทมันและรถถังไทเกอร์ของเขานะครับได้รับหน้าที่ออกไปตอบโต้วิทมันพร้อมกับกองพันของเขานะครับรถถังไทเกอร์ 45 คัน แต่ในระหว่างการเดินทางไปที่หาดนอร์มังดีนะครับพวกเขาต้องใช้เวลานานกว่า 5 วันด้วยกันตลอดช่วงการเดินทางไปนั้นครับทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้ใช้เครื่องบินนะครับทิ้งระเบิดตลอดเส้นทางทำให้รถถังไทเกอร์หลายคันนะครับถูกระเบิดไปด้วยจนกระทั่งเหลือรถถังเพียงแค่ 5-6 คันเท่านั้นครับที่ยังพอใช้งานได้ ถึงแม้ว่ารถถังไทเกอร์อันเลื่องชื่อจะถูกทำลายไปแล้วบางส่วนนะครับแต่มันก็ไม่สามารถหยุดยั้งความตั้งใจของวิทมันไปได้เขายังคงทำหน้าที่ลอบทำลายขบวนรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตรและในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับวิทมันพลางตัวซุ่มโจมตีรถถังของกองพลยานเกราะที่ 7 ของอังกฤษเขาได้ใช้กิ่งไม้ปักหลักอยู่แถวนั้นนะครับแถวหมู่บ้านวิลเลอร์โบคาโดยที่รถถังของอังกฤษไม่รู้เลยว่าระหว่างทางที่กำลังไปนั้นมีรถถังของเยอรมันซุ่มรออยู่ ในตอนนั้นรถถังและยานเกราะของฝ่ายสัมพันธมิตรพากันแห่มาจำนวนกว่า 138 คันครับส่วนรถถังไทเกอร์ของกองพันวิทมันอยู่ที่ 6 คันถึงแม้ว่าจำนวนของฝ่ายข้าศึกจะมีมากกว่าก็ตามนะครับแต่วิทมันก็ยังใช้คำเดิมครับว่าเปิดก่อนได้เปรียบเพื่อครอบครัวแบบพี่ดอมจากนี้เองครับพวกเขาก็ได้เซอร์ไพรส์ฝ่ายตรงข้ามด้วยการถล่มยิงวิทมันจัดการรถถังข้าศึกไปได้ก่อน2คันนะครับและสมรภูมินี่เองที่ทำให้วิทมันกลายมาเป็นตำนานวิทมันไม่จอดรถถังยิงให้เสียจังหวะอีกต่อไปนะครับเขาเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาและยิงไปเรื่อยๆยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าครับวิทมันไล่ถล่มยานเกราะของฝ่ายสัมพันธมิตรจนแตกพ่ายนะครับก่อนจะมุ่งหน้าไปที่เมืองวิลเลอร์โบคาเพื่อเข้าไปจัดการกับทหารอังกฤษนะครับที่ปักหลักอยู่ในเมืองวิทมันเปิดฉากยิงกับรถถังอังกฤษภายในเมืองนะครับซึ่งเขายิงใส่รถถังอังกฤษแตกไปแล้วหลายคันจนกระทั่งวิทมันโดนปืนใหญ่ต่อต้านรถถังยิงเข้าไปที่สายพานนะครับจนทำให้รถถังไทเกอร์ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้วินาทีนั้นวิทมันตัดสินใจยิงทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับที่เขาเห็นก่อนจะอาศัยจังหวะคนเผลอนะครับวิ่งหนีตีนแตกออกมาเฉยเลย จากความบ้าระห่ำแบบนี้เองครับวิทมันถูกเรียกตัวกลับไปเยอรมันอีกแล้วก่อนที่เขาจะได้รับการประดับยศและมอบเหรียญต่างๆให้เขานะครับพร้อมทั้งยังได้รับคำชื่นชมจากไอ้หนวดอีกต่างหากถึงแม้ว่างานแต่งงานของวิทมันเองนะครับไอ้หนวดก็ยังไปงานด้วยในงานนี้วิทมันกลายมาเป็นคนดังในประเทศเยอรมันนะครับในฐานะเสือรถถังแห่งเยอรมันต่อมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมปี 1944 นะครับฝ่ายสัมพันธมิตรพยายามที่จะทำลายแนวป้องกันของเยอรมันแน่นอนครับว่าฝ่ายเยอรมันได้ส่งวิทมันและกองกำลังรถถังไทเกอร์ของเขาออกมาตอบโต้ทันทีในงานนี้ก็เหมือนกับทุกๆงานนะครับรถถังไทเกอร์มีจำนวนไม่มากพวกเขามั่นใจในฝีมือของตนเองจนลืมเรื่องความปลอดภัยและในคราวนี้ก็ไม่เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับเพราะว่าทหารอังกฤษกับทหารแคนาดานะครับขนกองกำลังรถถังมามากกว่า300คันนั่นจึงทำให้วิทมันมุ่งหน้าเข้าหายมทูตอย่างไม่ต้องสงสัยครับวิทมันพร้อมกับรถถังไทเกอร์อันเลื่องชื่อของเขานะครับเดินผ่านทุ่งโล่งบนถนนคอนเฟลิสโรดโดยหารู้ไม่ว่ามีรถถังอังกฤษและแคนาดาซุ่มรอข้างทางอยู่นะครับประกบสองข้างป่าเลยและที่มากไปกว่านั้นคือฝ่ายสัมพันธมิตรมีรถถังรุ่นใหม่ออกมานะครับรถอังกฤษผลิตในจริงที่สามารถต่อสู้กับรถถังไทเกอร์ได้อย่างสบายๆนั่นก็คือ All New Sherman Firefly รถถังหมายเลข 7 ที่วิทมันประจำการอยู่นะครับพร้อมกับรถไทเกอร์อีก 4 คันทั้งหมดเคลื่อนที่มาอยู่ใน dead zone เป็นที่เรียบร้อยนะครับและการบวกซึ่งหน้ากับรถถังไทเกอร์ก็เป็นอะไรที่ยากมากนะครับเนื่องจากประสบการณ์สู้รบบนรถถังของวิทมันสูงกว่าฝ่ายสัมพันธมิตรดังนั้นเขาจึงเลือกพื้นที่ปลอดภัยและหวังผลให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าใครเคยดูหนังเรื่องฟิลลี่มาครับจะเข้าใจดีครับว่าเกราะมันหนาแต่ตูไทเกอร์นั้นโคตรกากครับดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องปิดล้อมเอาไว้นะครับจึงจะมีโอกาสชนะมากกว่าทันทีที่รถถังไทเกอร์เข้าสู่ระยะยิงนะครับรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตรก็มาอีกแล้วครับเปิดก่อนได้เปรียบทำการระดมยิงทั้งสองข้างทางนะครับรถถังไทเกอร์จำนวน3คันถูกยิงจนน็อกเหลือเพียงรถถังของวิทมันเท่านั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับวิทมันไม่สามารถหนีรอดจากโชคชะตาในครั้งนี้ไปได้รถถังไทเกอร์ของเขาถูกยิงถล่มจนหนักจนไปต่อไม่ไหวครับในที่สุดรถถังไทเกอร์หมายเลข 007 ก็ระเบิดพังยับเหตุการณ์ในครั้งนี้กินเวลาทั้งสิ้น 12 นาทีครับ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของวิทมันจบลงตรงนี้นะครับเขาทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งหลายๆ คนมองว่าการที่เขาลุยเดี่ยวเข้ามาในแนวหน้าด้วยรถถังไทเกอร์ 4 คันนะครับมันก็เหมือนกับว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายสงครามที่ฝ่ายเยอรมันอ่อนแอสุดๆ ไม่สามารถที่จะชนะสงครามได้อีกต่อไปนะครับเหมือนกับว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายในชีวิตเขานะครับแต่เขาก็ยังคงออกมาสู้เพื่อรับผิดชอบต่อหน้าที่และเพื่อเป็นเกียรติของเขาไมเคิลวิทมันเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะครับหลังจากการเสียชีวิตของวิทมันได้ไม่นานเท่าไหร่ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ ทหารเยอรมันที่นอร์มังดีประกาศยอมแพ้สงคราม ถึงแม้ว่าวิทมันจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามนะครับ แต่วีรกรรมของเขาก็อยู่คู่ชาวเยอรมัน และคนที่มองไม่เห็นถึงความสามารถเขานะครับ แต่กลับมองเพียงแค่เขาเป็นทหารนาซี วิทมันก็คือสุดยอดนักรบรถถังชั้นดีที่เคยมีมาในเยอรมันนะครับ ซึ่งการที่เขาผ่านสมรภูมิต่างๆ มาได้นั้นก็ถือว่าโคตรเก่งนะครับสำหรับเสือรถถังแบล็กบารอนเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง